สองเฒ่าจะเล่าเรื่องอีกแล้วครับ
สองเฒ่าวันนี้ยังอยู่ที่ สปป.ลาว วันนี้จะพาท่านชม เมืองหลักซาว เมืองในหมอกกับทีมปุ๊บปั๊บทัวร์ เมืองหลักซาว ตั้งอยู่ในเขตภูเขาหินปูน ที่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ ทางตอนเหนือของแขวงบอลิคำไซ ห่างจากปากซันประมาณ 100 กิโลเมตร เป็นที่อยู่อาศัยของชาวเขาเผ่าม้งและเมย วันนี้จะพาท่านชมเมือง สมกับเป็นเมืองที่มีชื่อว่า เมืองในหมอก เป็นเมืองที่สวยงาม เป็นเมืองที่ติดชายแดนลาวและเวียดนาม เชิญชมคลิปครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดหลักซาวนะครับ ไปเลยครับ ตอนนี้ปุ๊บปั๊บทัวร์ก็มาท่องตลาดเมืองหลักซาวนะครับ หาซื้ออาหารเย็นเข้าไปรับประทาน มีแนวกินบ่นี่ท่าน
ตลาดแลง
นี่ นี่ ดูตรงนี้ก่อน นี่ ดูตรงนี้ก่อน ตลาดนี้ไม่มีอะไร ไปเลยครับ ไปเลยครับ ผมถ่ายวิดีโอครับ ถ่ายวิดีโอ
แล้วตั๋วเขา
แต่ว่าเราสิบ่คล่องมั้ง หรือจั่งใด ไปเลยครับ ไปเลยครับ
สองเฒ่าจะได้เล่าเรื่อง ชมตลาดแลง
ชมตลาดแลงเมืองหลักซาว
ตลาดหลักซาว
ตลาดแลงเลยล่ะ นั่นน่ะ เพิ่นจี้หยังน่ะ
นี่แหละนี่แหละ
อีแม่ว่า
อาหารกับข้าว
แม่นี่ละนี่ละนี่ละ
เลือกเอาเลยมากันเลย
ขายสุภาพสตรีลงไป
ขายลาบขายก้อยขาย
ครับตอนนี้เราถึงที่พัก ซื้อยังก่อนมีสุขบ่ มีสุข
สุวิมานอันนั้นสุขอะไรนะสุวิมาน
สุขราตรีสุขวิมาน
ซื้อรีสอร์ทไหมซื้อยังก่อน มีสุขนะครับมีสุข ที่เมืองหลักซาว วันนี้นัดกันตั้งแต่6 โมงเช้านะครับแต่ปรากฏว่าฝนตก นู่นนะครับภูเขาเป็น background ออกไม่ได้ครับฝนตก
ยามยามเขาดูเท
ครับตอนนี้เราอยู่ที่เมือง หลักซาวนะครับ หลักซาว หลักซาวก็คือหลัก20ชมบรรยากาศนะครับสวยงามตอนนี้สวยงามถือว่าสวยงามมาก
นี่มีหมอกด้วย มีหมอก เรามาชมทะเลหมอกที่เมืองหลักดาวค่ะดูดู สวยมากสวยมากสวยมากดูนี่นะ ผ่านมา
สวยอยู่ครับ โอ้ยงามจริงๆครับ กะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวนะคะกะเพราสดๆกะเพราแท้ๆกำลังเก็บ เอาอย่าเฝ้าไป
เข้าใจหรอกกับเฮ็ด
โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้ กะเพราริมรั้ว เมื่อเช้าเนี่ยหมอกเต็มก้อนบักใหญ่อยู่ข้างบ้านปุ่น
คนขับรถบ้านภูผาม่านหน้าหนาว เข้าไปถ่าย
เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศของร้านอาหารที่นี่ครับ
แกงอ้อมแกงอ้อม <laughs> เป็นไงครับ
จ้าสวยงามค่ะ
สวยงามครับเป็นเมืองที่
ไม่เหมาะ
เมืองในหมอก เราไม่ต้องไปถึงไอยเวงเบตงก็ได้นะครับ เราอยู่แถว
ด้านหลังนั่งเรื่องตรงนี้เพราะว่าข้างหลังสวย
สวยจริงๆครับแต่ได้
ข้างหลังสวยแต่นั่ง
ให้ชมบรรยากาศของ
สวยมาก
ร้านอาหารนะครับข้างในก็สวย
อันนี้กะปิของพระบิดา
เอาพระบิดาเลยครับ <laughs> เอาพระมารดาด้วยไหม
ว่าเราจะเป็นคนเล่า
ก็เป็นร้านที่อยู่ใน ปั๊มปตท.นะครับปั๊ม หลักซาว PTT Station มี Amazon ด้วย ชื่นชมข้างนอกนะครับ มันบรรยากาศสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆเมฆกำลังไหลนะครับ ร้านนี้ค้าขายร่ำรวย
มา โอ้ยตอนนี้หมวกมาพี่ใจหมวกมาเนี่ย
สวนสาธารณะหลักซาว ไป
เข้ามาได้เลยเนาะ
โอ้หมอกครับ สวยงาม เป็นเมืองในหมอกจริงๆ สวยงามครับเป็นเมืองในหมอกที่สวยงามมาก ท้ายหมอกเบิ่งเนี่ยโอ้ยงามงามงาม ครับ
แบกไก่ย่างขาย
ไก่ย่างไก่ย่าง ย่างถูกเขาไก่ย่างถูกเขา มันจะโดนไม่เสียว
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ คนด้วย <laughs> โน่นนะครับ เห็นไหม เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับ ฮอดแล้วเด้อฮอดแล้วเด้อ นะครับ บรรยากาศสวยงามจริงครับ ชอบจริงๆครับ เป็นเมืองในหมอกที่ เขาว่าจริงๆ
โรงแรมไซโย
ตามที่โซเชียลบอกมาเลยนะครับ
บ้านผากั้ง ร้านผากั้ง ร้านผากั้ง จากเรือกั้ง ผากั้ง ผากั้ง
แต่เปิดประมาณตั้ง ก็ได้เอาผากั้ง ประมาณเปล่า
ถ้าหน้าหนาวนี่คงจะสวยงามกว่านี้นะครับ
ร้านปิ้งเป็ด ตามสั่ง ปิ้งเป็ดตามสั่งเมื่อกี้นี่
พูดอ่ะ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ